ท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็สู่เกม City Sky Line กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะมาเริ่มแบบเป็น EP ใหม่นะเนื่องจากว่าของญี่ปุ่นนะครับมันเกิดปัญหาเยอะเพราะว่าพร็อพมันเยอะมากๆเลยนะมันแบบกระตุกมากแล้วมันก็แบบว่าม a ลเอเซมันก็ค้างๆนะทุกคนก็เลยมาเล่นใหม่แล้วก็มาเล่นแบบเดิมดีกว่านะครับซึ่งแบบนั้นมันช้ามากเลยนะกว่าเราจะเติบโตเมืองไปได้หราจะสร้างแต่ะอย่างได้แต่ว่ามันเล่นแบบเนี้ยก็คือจะเล่นแบบซีรีส์ที่แล้วเลยนะครับก็รู้สึกว่าจะอยู่จะอยู่แบบเดิมนนนะะะเเอ่าจแดิม ใช่แล้วผมน่าจะเล่นแบบเดิมนะทุกคนตอนนี้โอเคแบบนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยตรงนี้ก็จะมีคลองน้ำนะมี2ที่ตรงนี้อเอเรือสามารถข้ามฟากไนดะ้ไม่ใช่ดิเรือสามารถผ่านได้นะซึ่งเป็นคลองใหญ่ไงถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับนี่เห็นป่มถ้าทุกคนจำได้ครับตรงนี้จะเป็นเมืองใหญ่ของเราที่เราสร้างไว้นะแล้วก็ไอ้ตรงนี้จะเป็นภูเขาใหญ่นะครับไอ้เมืองที่แบบว่าอยู่บนเขาส,งสูงอนะ่ะเออเด้ม่เหมือน,นเดิมแล้วเนี่ย อ้าโอเคทุกคนอ่ารู้สึกว่าเราจะได้ถนนต,ต,ตรงนี้นะครับนี่เดี๋ยวผมจะตัดมาอนี้แล้วกันนะครับตัดมาอนี้ปึ๊บวนนะครับดีเปล่าวะโอเคเดี๋ยวสร้างก่อนแล้วกันตรงนี้ก็เดี๋ยวนี่เลยแล้วกันนะวิ่งอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมันมีแค่นี้ย <c oughs> เฮ้ยทุกคนมันมีแค่นี้เหรอไม่อะทำไมมีน้อยจัง อาโอเคไม่เป็นไรอันนี้ก็วนกลับเลยนะเอาโอเควนกลับเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาสร้างขนมธรรมดานะครับอ้นี้ก็มันมีอันนี้ขึ้นมาท่านผู้ชมมีพวกโลโก้ของภาคเสริมนะครับ DLC ขึ้นมาเออนี่ไงเราก็จะได้เห็นนะว่ามันมาจาก DLC อะไรโอเคทนะุกคนเราจะทําเป็นอันนี้ดีไหมเขาเรียกว่ารถรางท่านผู้ชมครับถ้าได้โอารถรางเราต้องทำตั้งแต่ต้นเลยนะเพราะว่าไอ้ถนมรางมันต้องใช้เป็นแบบ โดเยนเฉพาะไงเอาโอเคเดี๋ยวกันนะอ,อันนี้มันใช้รางหรอเอาเนี่ยพร้อมรถรางโอเคเราจะให้ประชาชนเราใช้รถรางกันเอาแบบเป,เป็นถนนเล็กก่อนแล้วกันนะอ,อันนี้พร้อมรถรางเดี๋ยวเราหาแบบที่ดีๆก่อนแบบสวยๆมีหรือเปล่าเอ่ยอันนี้ถนนสองสองเลนนะครับพร้อมอาสายส่งอ๋ออันนี้มันลดจำทางเรอ,อยากได้แบบนี้อะทุกคนเห็นไหม มันจะเป็นอ่าถนนใหญ่นะครับเดี๋ยวนใหญ่เกินไปปะเดี๋ยวผมว่ามันยังไม่เหมาะกับหมู่บ้านเล็กๆอ่ะนะเดี๋ยวเอาแบบนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวตรงนี้มาสักประมาณอ่าหนึ่งสองสามมาสักสี่แล้วกันมาสักสี่เสร็จเราก็จะอ่าตีมาทางนี้ตีสักประมาณ มานี้แล้วกันนะนี่ครับก็จะเป็นเออไม่ใช่ดิก็จะเป็นถนนรางเห็นไหมแต่ว่ารถปกติก็วิ่งได้นะแล้วก็ตรงนี้นะครับเราจะเชื่อมมาทางนี้เราจะให้มันติดถนนใหญ่ไปเลยเห็นไหมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านนั่นเองปึ๊บถือว่าเป็นการขนส่งอันแรกของเมืองแล้วกันนะรถรางเนี่ย เดี๋ยวเขาวางเมืองก่อนไม่ใช่ดิวางถนนก่อนแล้วกันนี่เฮ้ยเลยก่อนนะตัวนี้ให้มันเข้ามากันหากันยังไงดีอย่างนี้ได้ไหมเอาตัวนี้มาแนี้แล้วกันนะนโอเคมันก็จะเป็นถนนล่างใช่ไหมเราก็ต้องแบบว่ามีถนนธรรมดาด้วยนะครับถนนธรรมดาเราก็จะเอาเป็น แบบอุตไม่ใช่ดีสาหกรรมมันเก่าไงก็แบบเป็นธรรมดาแหละโอเคครับเราก็จะเชื่อมมานี่ครับเชื่อมมาตัดผ่านก็คือเราจะไม่สร้างแบบมาอย่างนี้นะมันจะเป็น4เลนเอาแค่3เลนพอจำสามเลนอันนี้ก็คือจะเป็นรถรางมันจะมาไม่ได้ไงแล้วก็ใช้เป็นอาธรรธรรมดานี้ นี่ก็เป็นกีเลนเน่ยตายเลอยู่แล้เนี่ยโอเคแล้วก็มันต้องกันนี้ด้วยไงประเด็นคือก็ลืมไปเหมือนกันนะมันจะต้องแบบว่าไอตรงเนี้ยมันก็ต้องเชื่อมด้วยนี่แเฮ้ยมันงอมันต,ตรงแล้วกันนะเออนี่แล้วก็เชื่อมมาทางนี้นะครับเดี๋ยวขอวางอ่าตัวนี้ก่อนละกัน เรียวมันจะเรียวมาปุ๊บตรงนี้มีทางรถไฟอะนะที่จริงผมว่าเดี๋ยวผมจะย้ายทีหลังแล้วการทางรถไฟอะคือแบบว่าตอนนี้ยังไม่อยากจะมีทางรถไฟแบบมาขวางในเมืองเราอะอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นเมืองเราก่อนนะแล้วก็เมืองเราจะเชื่อมต่อจากตรงนี้นะครับคือเราจะทําเป็นเมืองอเมืองเล็กไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยขยายให้มันเลเวลมันอัพนะครับให้มันกลายเป็นเมืองใหญ่โอเค ด้านไม่ใช่แบบว่าถนนจะต้องเป็นรถรางหมดเลยนะครับมันก็ต้องแบบเออมออีถนนหมู่บ้านด้วยโอเคนี่นี่นี่อันนี้มันติดตารางเกินไปอเอาประมาณนี้แล้วกันเพราะเดี๋ยวตารางมันทับกันแน่นอนเห็นไหมมันทับกันจริงด้วยโอเคเดี๋ยวเราขย,ยับมาหน่อยประมาณนี้ ตารางมันก็จะทับกันน้อยลงรึบด้านในนี้ก็จะเป็นในส่วนของแบบว่าที่ไม่ไม่ได้มีรถลานนะครับโอ้ยผิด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 ,ผดโอเคตอนนี้เงินเห 600, ลือหกแสนละชิบอ่าโอเค รถล,ล่างทางมันก็ต้องแบบว่าทางมันต้องเชื่อมหากันมานี้แล้วกันนะโหตัวนี้มันเป็นเนินนี่ว่าถ้ามาตรงนี้ดูท่าจะไม่สวยเราต้องตัดเข้าทางนี้โอเค ที่บอกนะเราจะใช้รถรางเป็นแบบว่าการขนส่งไปภายในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็มาเชื่อมต่อตรงนี้แล้วก็มีสักสายหนึ่งเหกันนะเชื่อมมาทางนี้โอเคไต้ตัวนี้ไม่เหมาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดด้านบนนะครับตรงนี้เป็นไงนี่ครับ เป็นการแบบว่าเฉียงนะเพราะว่าถ้าเฉียงะมันจะผมคิดว่ามันสวยดีในการแบบว่าลากแบบถึงเฉียงนี่เนาะเนี่ยถึงเฉียงตรงนี้มันเป็นการแบบว่าตัดถนนตัดผ่านถนนแบบสวยๆเนี่ยดูดิอันนี้เดี๋ยวมูฟอีกก่อนนะโอเคมาเดี๋ยวสร้างบ้านก่อนแล้วกันเดี๋ยวเอาประมาณนี้ก่อนบ้านก็จะเป็นบ้านในส่วนของบ้านแบบขนาดเล็กก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นหมู่บ้านรดรลั่งกันเองนะโอเคนี่ครับวางไปปึ๊บ okay. โอเคลงสีแบบนี้ดีกว่าเร็วกว่าเยอะต้องรอสักแป๊บหนึ่งนะกว่าคนจะมาเพราะว่ามันต้องรอบ้านเสร็จก่อนโอเคผมว่าเริ่มมากันแล้วแหละตอนนี้ดีมานความต้องการที่อยู่นะับมันต้องมาก่อนเพื่อนอยู่แล้วแหละ มันไม่มีคนมาอยู่ใช่ไหมมันก็ยังไม่ต้องการรำคาญยังไม่ต้องการพวกกันนะนะก็ต้องการบ้านก่อนตอนนี้โอยโกดผิดโอเคอ่ะเอาช่องนี้ให้หมดก่อนนะแล้วก็ตรงถนนเส้นนี้นะครับแล้วก็ติดตรงนี้เลยผมว่าเอาเป็นต้นไม้อยู่ไหมตรงเนี้ยเออเป็นแบบว่าตัดผ่านต้นไม้อะไรเงี้ยสวยๆมันต้องรม่มรื่นนิดนึง เสรยบร้อยอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการขนส่งนะครับทุกคนเนี่ยรถฟงรถไฟฟงรถไฟใต้ดินอะไรอย่างเงี้ยโอเคต่อมานะทุกคนก็รอนะครับรอหมู่บ้านเราเกิดก่อนตอนนี้ถ้าตอนนี้หมู่บ้านเริ่มมากันแล้วทุกคนนี่โอเค นี่ยครับอย่างที่บอกตรงนี้ก็จะเป็นลากรถลากนะตอนนี้มีไฟฟ้าใช้แล้วก็มีน้ำใช้แล้วตอนนี้ก็เหลือแต่ว่าอ่าเือแต่ที่เป็บ,บ่อน้ำเสียนะเดี๋ยวตั้งไว้แถวนี้แล้วกันนะเอาเป็นโรงงานแล้วกันโอเคดูซิเอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะเพราะว่ามันเป็นที่ที่น่าจะไม่มีใครมานะโอเคจะได้ไกลๆหนะ่อยโอเคตั้งไว้ตรงนี้แล้วกันนะที่บ,บ่อน้ำเสียนะครับซึ่งถ้าใช้เป็นแบบนี้ก็จะ หมดปัญหาเลยอันนี้มันจะกรองได้เท่าไหร่ดูดิโอเคนี้ก็เยอะแล้วนะ,ะทีนึงก่อนแล้วกันโอเคต่อท่อน,นะจ๊ะจริงๆอะผมโหลดมอดมาแล้วทุกคนม็อดสายไฟลงลงดินอะแต่มันไม่ขึ้นมาเว้ยไม่รู้เป็นเพราะอะไรอ่ะนะภูสา,า,าจะแบบไม่ต้องมี <laughs> สายไฟซะหน่อยเดี๋ยวเราอรอบหน้าเดี๋ยว Потому, ไปดูก่นว่ามันเกิดจากอะไร ทำไมมันถึงไม่ขึ้นหรือว่าไปโหลดมอสที่แบบมันเก่าโอเคต่อมาก็ต้องสร้างเป็นที่บริการประชาชนนะครับอย่างเช่นพวกตำรวจชุมชนอะไรอย่างงี้เมื่อไหร่ดีเอาไว้ใกล้บ้านงี้ก็แปลกๆนะจริงเราก็ต้องไว้ใกล้ๆบ้านแหละเพราะว่ามันจะได้แบบทํางานรวดเร็ว,เ,วเอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะโอเคเราต้องขุนประชากรเราก่อนอน,นะทุกคน ในที่นี้คือแบบว่าต้องแบบรีวให้มันแบบว่ามีการศึกษาไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมันจะทํางานไม่ได้โอเคหอคอยเอาไว้ตรงนี้แล้วกันโรงพยาบาลนะครับเราก็ต้องแบบว่าเล่นใหญ่หนะ่อยโรงพยาบาลใหญ่หอย่างนี้หรอใหญ่ไปปะจริงๆอ่ะมันก็มันก็น่าสร้างนะทุกคนครับมันเป็นโรงพยาบาลใหญ่อ่ะเอ้โรงบยานาอะไรวะมันไม่เคยเห็นก็ถือว่าเป็นโรงพยาบาลที่รองรับประชากรได้เยอะนะ เดี๋ยวเราตั้งไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับรงมานใหญ่หกหมื่นนะโอเคแล้วก็สุสานเราต้องสร้างแบบว่าเป็นโซนสุสานด้วยสุสานเราไว้ไหนดีดนทุกคนจริงจริงสุสานมันก็ไม่ได้น่ากลัวนะเว้ยมันก็สามารถที่จะไปเยี่ยมกับอ่าพวกญาติญาติได้อะไรอย่างนี้นะสุสานนะ่มันต้องสงบสุขใช่ไหมเราก็จะมันไม่เหมือนสุสานบ้านเรานะบ้านเราแม่งน่ากลัวชิบหายเลยแต่พวกต่างประเทศเนี่ยเออคือเขาแบบเขาเป็นสุสานที่แบบว่าบางทีแม่งเป็นที่เดินเล่นอย่าง แบบว่าเป็นที่แบบว่าไปเดินชิวๆอ่ะอย่างเงี้ยไปเดินออกกำลังกายก็มีนะอย่าแบบสุสา,านบ้านเรานี่อย่าเลยทุกคนน่ากลัวชิบเปล่งโอเคเดี๋ยวผมตามมาตรงนี้แล้วกันนะอันนี้ต่อมาเป็นสี่เลยป่าวะรถเราจะตันแค่นี้ดิตันแค่นี้เป็นที่จอดรถอย่างเงี้ยเหรอ,อเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะถ้าเราสร้างเงี้ยแต่มันจะไปบนมันชอบไปบนรถนะไม่รู้เป็นไรมันจะไปบนรถเยอะโอเค เนี้ยนี่ก็จะเป็นสุสานนะนะแต่สุสานเขาแบบว่าเอาแบบมาสวยหรือเปล่านี่ก็ถามผมว่าสวยมันมันก็ปกติแต่ถ้ามอสอ่ะสวยถ้าเป็นมอสนะสวยอันนี้เป็นสุสานนะครับโอเคประมาณนี้ก่อนแล้วกันแล้วก็ที่ผมเป็นช่องกลางไปเพราะว่าเราจะทำเป็นถนนคนเดิน เนี่ยเขาจะเดินได้เดินล้ข้างเนี่เอาให้ตรงนี้ไม่ตรงเว้ไยไม่เป็นไรครับแต่เรามูบิดได้ไม่ตรงอยู่ช่องหนึ่งนะรู้สึกเอานี่ไงตรงแล้วโอเคเราต้องวางตารางให้ดีก่อนโอเคถึงเงินจะหมดแล้วทุกคนเดือดสีแสแล้วอะโอ้โหใช้ไปใช้ไห ผมถือว่าต่อใช้เงินไปเยอะเหมือนกันเนี่ยแต่จริงๆ่ะมันไม่มมมเยอะเลยขนาดนั้นนะสร้างแค่นี้เองเงินหายไปเยอะเลยอ่ะเคเดี๋ยวผมวางต้นไม้ก,กันนะครับโอเคต้นไม้คงไม่แพงหรอกไหมแล้วก็วางรอบสุสานโบเขาให้ มันแพงโรงพยาบาลนะน่าจะแพงโรงพยาบาลโรงพยาบาลมันแบบแพงมากโ <Okay. S 1> อเคเท่าไหร่วะ่ะดูดิโอ้โห oh, โรงพยาบาลนั่งแบบค่าบริษัทสองพันเลยเว้ยโคตรแพงอันนี้ประชาช้อปประชาชอนเลยประชาชนเริ่มหมากแล้วทุกคนครับเบล่ไรเดี๋ยวตังค์หมดค่อยกู้ <laughs> เกมนี้เรากู้ได้นะจ่ายไม่ไรก็ได้ ค่อยๆจ่ายมันไปโอ้โหเยอเยอะเลยเว้ยต้องการพื้นที่การค้าก็คือเ้ยเดี๋ยวนะทุกคนอันนี้เป็นมอดที่ผมเอาเอา,เอามานะเพราะว่าเวลาแบบมันไม่ต้องการที่อ่าต้องการที่อยู่เราจะได้แบบว่าเซตได้ไงโอเคเดี๋ยวร้านค้าไว้ตรงนี้แล้วกันตัดสินใจละทุกคนครับเราจะวางร้านค้าไว้ตรงนี้นะ เป็นราคาขนาดย่อมก่อนเนี่ยสายไฟอยู่เนี่ยคือแบบว่ามันทำให้เราไปสร้างสร้างเมืองได้แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเราแบบมีมีตึกขึ้นมาตรงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราค่อยลบทิ้งแล้วกันเพราะว่ามันก็จะเชื่อมหากันได้แล้วไฟ,ไ,ฟไฟฟ้าแหน่งเช่นอย่างเงี้ยเราก็ลบไปเพราะว่าเดี๋ยว,วมันก็เชื่อมหากันได้แต่ตอนนี้คือมันยังไม่มีไงเราก็ต้องเชื่อมไปก่อน <laughs> เดี๋ยวมันจะต้องเดี๋ยวมันจะขึ้นแบบต้องการเนาะ ต้องการาไฟฟ้าอะไรเงี้ยโอ้โหตรงนี้เดี๋ยวกนนะสร้างผิดนีวว่านี่ไม่ถูกปะวะอันนี้มันลบอันนี้ลบจำทางโอเคนี่คนมาตรึมเลยทุกคนครับเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้มอสน,นิดหน่อยแล้วกันผมจะลากดีมาร์เรสซิเดนต์นะครับนี่ขึ้นมา เพื่อที่จะให้คนมันมาอยู่ให้เต็มอะนะเราจะได้แบบว่ารีบๆเติบโตนะครับในเมืองนี้เรบรีบเงินได้ได้ได้อาไม่ใช่ดิเราจะได้รีบๆได้เงินนะครับนี่ติดไปเราสร้างต้นไม้ลากมาแบบนี้เลยปปป๊๊บบ คนี่ okay. nee. แต่แก็เสียเวลานะต้องมานั่งแบบนั่งใส่แต่ไม่เป็นไรในขณะที่เรารอพวกประชากรมันเข้ามาในเมืองปึ๊บอันนี้สร้างไม่ได้เน,นี่มันติดแล้วเห็นไหมแบบนี้มันช้ามากเลยแบบแบบนี้ไวสุดละ วางแบบนี้นแต่เมื่อกี้มันจะเป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะเนี่ยมันมันแบบทุกคนสังเกตนะคือมันไม่สวยนะทำไ,ไม่ดูด้านหลังบ้านมันดิีมันจะโลง่ลงๆไปเลยเดี๋ยวค่อยมาตามใส่ทีหลังแล้วกันนะโอเคต่อมานะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนดีโซใหม่มีสะพานด้วยเนี่ยสะพงสะพานนะแต่ว่าต้องปลดล็อกว่ะโอเคในส่วนนี้ทุกคนเราต้องสร้างเป็นรถรางน,นะครับต้องมีสถานีก่อน อันนี้จะรับส่งประจำบ้านก่อนแล้วกันสถานีมันเดี๋ยวไวตรงนี้เลยแล้วกันนะก็ต้องเปลี่ยนตรงนี้เป็นเส้นทางรถรางโอเคได้เวลาเสียงก็ประมาณเพิ่มขึ้นทุกคนอันนี้สร้างไม่ได้เว้ยเดี๋ยวนะผมขอใส่ต้นไม้ก่อน ก็เหมือนกับว่าเป็นกำ,กำหนดขอบเขตของที่นี่ไหมมันจะได้แบบว่าไม่ดูแบบโลนโลนโอเคตรงนี้ฟงไม่ได้สร้างอะไรหรอกปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าโอเคแล้วก็เราต้องมาตรงถนนนะครับ เไม่ใช่ดิมาตรงนี้จุดแรกที่เราจะไปนะครับทุกคนเราจะรับตั้งแต่อยู่ตรงนี้เลยอันนี้คือจะเป็นร้านค้านะมาเสร็จนะครับตรงนี้ไม่มีอะไรก็ผ่านไปที่จริงเราสร้างบ้านตรงนี้ก็มันก็ได้อยู่นะแต่มันจะใกล้เงนไปปะเดินมาก็ได้ไหมอันนี้ต้องบยวนก่อนนี่ต้องวนตรงนี้ก่อน เออต้องวนก่อนนะนะจอดตรงนี้ในอนาคตน่าจะได้สร้างจอดตรงนี้แล้วก็วนมาขึ้นมาตรงนี้นะครับเนี่ยเราก็วางป้ายไปก่อนเพราะว่าในอนาคตาได้ได้สร้างแน่นอนตรงนี้ตรงนี้ เอาเฉพาะที่แบบว่าเส้นทางที่แบบมีบ้านก่อนแล้วกันนะตรงนี้พอเราสร้างนี่แล้วมันก็จะไปตรงนี้ไม่ได้แล้วเออไงดีวะมาตรงนี้ตรงนี้ก็ต้องมาต้องมาวนอีกทีหนึ่งแล้วตรงนี้ก็คือจะไม่ได้ใช้กันเหรอ โอเคแล้วก็มาตรงนี้อันนี้คือมันเป็นทางเปล่านะเดี๋ยวข้อแบบว่าสร้างเป็นอีกเส้นทางแล้วกันเอาประมาณนี้ก่อนโอเคเรียบร้อยประมาณนี้เลยเอโอเคตอนนี้ประชาชนเราเริ่มมากันแล้วเดี๋ยวกำหนดกันนะครับมันขึ้นมา11 ขบวนเราเอาประมาณสัก5้าขบวนเป็นสีแดงนี่ไปแล้วจ้าลางไปแล้วทีนี้ทุกคนขับรถก็ต้องระวังลางครับมันมีบอกว่า,วารถลางจะมาเมื่อไหร่ฮะมันก็ไม่ได้มีบอกอะไรนะก็คือให้ระวังกันเองอย่างนี้หรอ ต้องมีไฟเขียวไฟแดงไหมเออมีไฟเขียวไฟแดงก็ดีนะเฉพาะตรงนี้แล้วกัน,นเป็นสีแยกมาแล้วครับขบวนแรกของเราซื้อมาใหม่เลยอทีนี้ก็ตัดตัวนี้ออกได้ตันนี้ทำเป็นบ้านนะครับนี่เป็นร้านค้าโอเคอุ้ย รู้สึกว่าท้องฟ้าจะเป็นสีเนะมฆกันดิเมฆคืมเชียวนั่งได้90คนอะนะเนี่ยโอเคเนี่ยหยุดเลยรถลางจะไปนะจ๊ะอ,อ๋อปัญหาอย่างหนึ่งคือมันจะเป็นอย่างนี้นะครับเราต้องหร,อหรือว่าไม่เกี่ยวอะอันนี้โอเค แล้วก็ปรับให้มันนะปึ๊บอะค่อยๆโตไปนะเมืองนี้ค่อยๆเติบโตไปมีใครมาเดินเล่นหถวอไหมเฮ้ยนี่ไงวะมันเป็นที่เดินเล่นนะเนี่ยเ้ก็ถือว่าดีอยู่แต่ยังไม่มีใครตายนะตั้งแต่มาอยู่เนี่ยมีคนรอหรือเปล่ารถรางตรงนี้เราต้องสร้างเป็นบ้านนะครับ จะสร้างเลยดีกว่าเพราะว่าจะได้เงินจากภาษีเยอะอนันแบบนี้เราแบบเงินเหลือสามแสนล้วยังติดลบอยู่เลยนะเห็นไหมเอีตรงนีนเลยแล้วกันโอเคก็จะเป็นบ้านขนาดเล็กก่อนโอเคตรงนี้เดี๋ยวผมทำเป็นอพาร์ตเมนต์แล้วนะนี่จะมีคนมาอยู่เยอะ มา,าพาไปม,มาเลยนี่เดี๋ยวโซนนี้เป็นอาพาร์ตเมนต์รับโซนนี้ไปาพาไปม,มเลยโอเคนี่รถมาเต็มเลยดูดิแต่ร้านค้าก็นำเข้าของจากาข้างนอกมาก่อนนะเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีโรงงานโรงงานเรายังไม่ใหม่นะครับ กติก็คือไม่ค่อยอยากจะสร้างรโรงงานนะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าคนที่ใช้แรงงานมันแบบมันต้องการคนที่แบบว่าไม่ค่อยมีความการศึกษาเท่าไหร่นะคือถ้าตัดไปที่แบบว่าประชาชนเราเริ่มแบบมีการศึกษาเงี้ยเออแม่งก็จะเริ่มมีปัญหาละไม่มีคนไปทํางานแล้วก็อย่างหนึ่งที่ผมลืมสร้างไปคือโรงเรียนท่นเองว่าแล้วโอ้โหลืมได้ไงวะเฮ้แต่แม่งแต่ดูดีมันก็แบบมีการศึกษากันเองเฉยเลย,ยดูสิไม่ทำอะไรเลย มาโรงเรียนมัธยมน,นี่มัธยมเปลว่าอันนี้ประถมนี่า่าอ่ะมัธยมไปต้องบอกเลยว่าแพงนะเรื่องการศึกษาเนี่ยแพงมากเราจะไม่ใช้อันนี้ล้วเราจะใช้เป็นต้นไม้แทน Okay. ตรงนี้สร้างไม่ได้เชื่อมน้ำนี่อยู่ใกล้กันเลยนะครับ2โรงเรียนนี้ถือว่าเป็นเรียนเดียวกันอาประชากรม,มีเป็นพันแล้วตอนนี้รถางก็วิ่งเรื่อยๆนะครับไม่รู้มีคนใช้หรือเปล่าก็คงจะใช้กันไปเยอะหรอกแต่ที่ปล่อยที่่อยที่แบบว่าเราปล่อยเยอะๆประมาณ5้าขบ้นบนว่าอาเพราะว่าอะไรวะเพราะว่ามัน ซึ่งทางมันไกลไงก็เลยต้องปล่อยไงนะ้งั้นไอตัวนี้ไม่ต้องหรอกทางเข้านี่ให้มันโฟล์ไปเลยแล้วกันปึ๊บโอเคเดี๋ยวมันจะรถติดไงถ้าเราสร้างส่วนตัวนี้ก็ให้มันมีไฟแดงไปโอเคตอนนี้ฝนตกนะทุกคนเดี๋ยวเรามาสร้างอ่าสพานก่อนแล้วกันสพานก็สวยนะดูด,ดิเอาเป็นสพานนี้แล้วกันนะทุกคน มาผ่านข้ามน้ำนะคือเราจะแบบมีเมืองอยู่ฝั่งโน้นอ่นนะเนาะโอเคแล้วเวลาดดต้นไม้ทิ้งโอเคก็คือตรงขอบอะต้องทำให้ส,สวยๆ้ยเราก็ใส่แบบนี้ไปเดี๋ยวใส่เฉพาะตอนที่แบบว่าเราสร้างก่อนอ,อีพวกที่เหลือเดี๋ยวเราเค่อยสร้างแล้วกันนะเอาตรงนี้ก่อนที่เราโลด,ดต้นไม้ทิ้งไป โอเคเนี่ยเอาตรงนี้ก่อนนะมาสะพานทางไม่เท่ากันเนอะโอ้โหเอาแต่ตรงนี้เลยแล้วกันเฮ้ยสะพานทังสวยเลยทุกคนอันนี้สูงไปนะสะพานข้ามแม่น้ำ เว้ยที่มันมีสวยกวนะนี่เลยนเนี่ยนะอย,อย่างเช่นพวกเนี้ยดูดิมันสวยๆนั่นเลยทุกคนดูดเเูเอ้ยยังเอาเอ้ยเอาเรื่องกว่านี่แต่ว่ามันเป็นถนน,นเล็กอะนะอันนี้ธรรมดามาแบบเนี้ยสวยอือผมว่าแบบเนี้ยสวยสุดเพราะว่าแบบไอ้ตรงที่แบบว่าเป็นเขาเรียกอะไรเป็นตัวเนี่ยมันดูสวยดีต่อหม้อเน,นี้ย โอเคทุกคนตอนนี้ก็สร้างได้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนี่ยอันนี้ก็คือเราสร้างสะพานข้ามไปก่อนนะอันนี้คือสร้างไว้แค่นี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะสร้างสร้างเมืองตรงนี้ต่อนะครับก็จะเป็นทางเชื่อมระหว่างเมืองแล้วก็ต้องสร้างเมืองนี้ให้เสร็จก่อนนะเพราะว่ามันยังไม่เต็มที่เลยดูสิม,มีพื้นที่เหลือเยอะเลยนี่นะครับตอนนี้จะเป็นโซนร้านค้าเองนะนี่โซนร้านค้าแล้วก็มีรถรางนะครับตรงนี้รถรางนี้ก็จอดแทบจะทุกที่เลยนะ นี่รถรางก็คือแบบว่าไม่ต้องยังไม่มีรถเมย์ไงก็เลยสร้างรถรางไปก่อนอวุ้ยตำรวจมาจับใครวะนี่นะครับก็จะเป็นหมู่บ้านแบบยาวไปเลยมีหมดสามเส้นทางน,นะถนนนี่จะเป็นของรถรางนะครับด้านนอกนี่นี่เป็นอาพาร์ทเมอน,นะนะก็จะค่อยๆสร้างนะครับค่อยๆสร้างไปเรื่อยๆนี่โอเคนี่ประชากรเหลือสา0พัน และนี่ก็จะเป็นที่จอดรถใหม่นะครับนี่โอเคเดี๋ยวไงาาไปเจอใหม่คลิปหน้าครับท่านผู้ชมจากคลิปดีเดี๋ยวไว้วันนี้ก่อนแล้วกันนะครับไปครับบ๊ายบาย